สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำวันที่ 1-15 พฤษภาคม ปี 2567 คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีธนู จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีธนูค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ หรือคนที่คุณรอคอยพบเจอคุณจะได้พบเจอเขาคนนั้นค่ะ มีเกณฑ์ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ ความรักครั้งใหม่ สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆกำลังจะมีเข้ามาให้คุณได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่หัวหน้างาน ผู้ใหญ่จะให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับสิ่งที่ดีๆค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภโชคฟลุกๆเงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมาทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ รู้สึกเศร้ารู้สึกทุกข์กลุ้มเป็นกังวลกับเรื่องเก่าๆแต่อย่าลืมอนาคตที่ดียังรออยู่ค่ะคุณจะได้พบเจอหากคุณยังโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจค่ะคำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจแม้ท่านจะช่วยเหลือให้เราก้าวผ่านพ้นอุปสรรคแต่อาจจะมีคำพูดที่ทำให้เราต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลค่ะอาจทั้งทุกข์ทั้งสุขกับผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่หัวหน้างานแค่ให้ระมัดระวังคำพูดค่ะเหนื่อยต้องยืนหยัดด้วยตัวเองต้องสู้ด้วยตัวเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตนต้องสู้ด้วยตัวเองและคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคจะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอเกณฑ์การเดินทางการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายไปสู่สิ่งที่ดีค่ะแม้จะเหนื่อยแม้จะต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้เหนื่อยแต่ก็คุ้มค่าสำหรับความเหนื่อยค่ะระมัดระวังสิ่งชั่วร้ายมารร้ายสิ่งไม่ดีคนไม่ดีของไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพัวพันกับตัวคุณค่ะ และช่วงนี้อาจจะต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆโกหกในบางสิ่งบางอย่างเพื่อทำในบางสิ่งบางอย่างหลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบังค่ะอาจจะได้พบเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่าเพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไปอาจจะได้พบเจอกันอีกครั้งหรือต้องแก้ไขเรื่องราวเก่าๆค่ะอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองระมัดระวังการโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังเกิดขึ้นบางทีรู้หน้าแต่ไม่รู้ใจค่ะคนอายุน้อยลูกบุตรบริวารอาจจะนำอุปสรรคปัญหาความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวลใจมาให้อาจจะเป็นห่วงเป็นกังวลกับลูกกับบุตรกับบริวารการงานจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นแม้จะเหนื่อยแต่ก็คุ้มค่าสำหรับความเหนื่อยค่ะบางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือบ่วงชะตากรรมที่ต้องพบเจออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันจะต้องเป็นอย่างนี้มันต้องรอคอยในจุดบางจุดที่มันจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะแล้วความรักครอบครัวความสุขความสมบูรณ์จะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหรือมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งคนมีคู่จะได้โชคจากความรักค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีธนูประจำวันที่ 1-15 พฤษภาคมปี 2567 เกณฑ์ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจจะมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นแต่ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักความรักที่เป็นความลับส่วนคนมีคู่คุณจะได้โชคจากความรักแม้จะมีลูกบุตรบริวารอาจจะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะการเงินค่อนข้างดีสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์เงินฟลุกๆจะมีเข้ามาในมือการงานคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่แต่ก็อาจจะทุกข์ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะแต่ยังไงก็ตามคุณจะแก้ไขการงานไปได้และการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็จะเป็นของคุณค่ะแต่เพียงอย่าไว้ใจใครมากเกินไปให้ระมัดระวังการเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆสุขภาพเพียงแค่ความเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะ